สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ COJ Podcast ศาลทรัพย์สินทางปัญญา IP and IT Mini-Bar รายการที่จะให้สาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ในวันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อ เขตอำนาจและลักษณะพิเศษของกระบวนพิจารณาในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ว่ามีความแตกต่างจากศาลทั่วไปอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านกรอนรักษา ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญา และการค้าระหว่างประเทศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง มีเขตครอบคลุมท้องที่ หก จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม นนทบุรี และปทุมธานี แต่เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีการจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญา ในท้องที่ภูมิภาค ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางจึงมีเขตครอบคลุมท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ดังนั้นเพื่อให้การยื่นคำคู่ความและเอกสารต่างๆเป็นไปโดยสะดวกและประหยัด โจทก์ในคดีแพ่งสามารถยื่นคำฟ้องต่อศาลจังหวัด ที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขต หรือต่อศาลจังหวัดที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาลก็ได้ และโจทก์ในคดีอาญาจะยื่นคำฟ้องต่อศาลจังหวัดแห่งท้องที่ ที่ความผิดเกิดขึ้น อ้างหรือเชื่อว่าได้เกิดขึ้น หรือ จำเลยมีที่อยู่หรือถูกจับได้หรือท้องที่ที่ พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนจำเลยก็ได้ เมื่อศาลจังหวัดได้รับคำฟ้องแล้วจะมีการแจ้งมายังศาลทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อรับคดีและดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไป โดยศาลจะใช้การพิจารณาคดีผ่านการประชุมทางจอภาพแทนการออกไปนั่งพิจารณาคดี ที่ศาลจังหวัด
ไม่ทราบว่ามีคดีประเภทใดที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของศาลทรัพย์สินทางปัญญาบ้างหรือคะท่านหัวหน้า
ครับศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีแพ่ง และคดีอาญาเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศตามมาตราเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาดังต่อไปนี้ หนึ่ง คดีแพ่งและคดีอาญาเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาเช่น เครื่องหมายการค้า ลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรเป็นต้น สอง คดีอาญาความผิดเกี่ยวกับการค้าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเจ็ดหนึ่ง ถึงมาตรา สองเจ็ดห้า และคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องจากการกระทำความผิดดังกล่าว สาม คดีแพ่งเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ เช่นการซื้อขาย สินค้าระหว่างประเทศ การให้บริการระหว่างประเทศ การขนส่งระหว่างประเทศ การประกันภัย และนิติกรรมอื่นที่เกี่ยวเนื่อง Letter of Credit และ Trust Receipt เป็นต้น สี่ คดีแพ่งเกี่ยวกับการกักเรือ ห้า คดีแพ่งเกี่ยวกับการทุ่มตลาด และการอุดหนุนสินค้าหรือการให้บริการจากต่างประเทศ หก คดีที่มีกฎหมายบัญญัติให้อยู่ใน อำนาจศาล เช่น คดีเกี่ยวกับการแข่งขันทางการค้าเป็นต้น และ เจ็ด คดีแพ่งเกี่ยวกับอนุญาโตตุลาการ เพื่อระงับข้อพิพาท ที่เกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง
งั้นกรณีหากมีปัญหาว่าคดีใดอยู่ในอำนาจของศาลทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่ ให้เสนอปัญหานั้นต่อประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเป็นผู้วินิจฉัย และคำวินิจฉัยของประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษให้เป็นที่สุด แบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะท่านหัวหน้า
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ
เมื่อศาลทรัพย์สินทางปัญญาเป็นศาลชำนาญพิเศษที่มีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาเป็นการเฉพาะตัว แสดงว่ามีลักษณะพิเศษของกระบวนพิจารณาที่ไม่เหมือนกับศาลทั่วไป ไม่ทราบว่าท่านหัวหน้าพอจะยกตัวอย่างความแตกต่างที่สำคัญให้ท่านผู้ฟังรับทราบได้ไหมคะ
ได้ครับ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาได้พัฒนาปรับปรุงการดำเนินกระบวนพิจารณาให้มีความสะดวก รวดเร็ว และเป็นธรรมหลายประการ เช่น เรื่องฟ้องเคลือบคลุม คำฟ้องในคดีแพ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ จะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้อ หก วรรคหนึ่งและวรรคสอง ที่กำหนดว่า คำฟ้อง ที่แสดงให้พอเข้าใจถึงสภาพแห่งข้อหา ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาและคำขอบังคับให้ถือว่า เป็นคำฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้าจำเลยให้การต่อสู้ว่า ไม่เข้าใจคำฟ้องในส่วนใด ศาลอาจสั่งให้โจทก์แก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องโดยอธิบายรายละเอียดในส่วนนั้นให้ชัดเจนขึ้นได้ และจำเลยก็มีสิทธิ์แก้ไขเพิ่มเติมคำให้การในส่วนของคำฟ้องที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นได้ เป็นการกำหนด ที่ให้แตกต่างจากคดีแพ่งทั่วไป ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสอง ที่ คำฟ้องจะต้องแสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์ คำขอบังคับทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นฟ้องเคลือบคลุมอันเป็นบทบัญญัติที่มีลักษณะ เคร่งครัด ซึ่งหากจำเลยยกประเด็นนี้ข้อขึ้นต่อสู้เนี่ยศาลจะต้องกำหนดเป็นประเด็น ดังนั้นในคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ หากโจทก์บรรยายฟ้องให้พอเข้าใจได้ถึงสภาพแห่งข้อหา ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาและคำคำขอบังคับ ก็เพียงพอ และศาลอาจสั่งให้โจทก์แก้ไขเพิ่มเติมฟ้องให้ชัดเจนขึ้นในส่วนที่จำเลยไม่เข้าใจคำฟ้องได้ โดยหลักจึงไม่มีกรณีฟ้องเคลือบคลุมเกิดขึ้น
นอกจากกรณีดังกล่าวแล้ว ยังมีลักษณะพิเศษประการอื่นอย่างไรอีกบ้างเหรอคะท่านหัวหน้า
ก็เรื่องของเอกสารภาษาต่างประเทศ เนื่องจากในคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ มีเอกสารหลักฐานที่จัดทำขึ้นเป็น ภาษาอังกฤษเป็นจำนวนมาก หากให้คู่ความแปลเอกสารภาษาอังกฤษ ที่อ้างส่งต่อศาลดังเช่นในคดีศาลทั่วไป ก็อาจก่อให้เกิดภาระเกินควร ดังนั้นตามข้อกำหนดคดีทรัพย์สินทางปัญญาข้อ ยี่สิบสาม จึงกำหนดว่า ในกรณีที่คู่ความตกลงกันไม่ต้องทำคำแปลเอกสารทั้งฉบับหรือแต่บางส่วน แต่ศาลเห็นว่า มิใช่หลักฐานในประเด็นหลักแห่งคดี ศาลจะอนุญาตให้ส่งเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐานต่อศาลโดยไม่ต้องทำคำแปลก็ได้ ขอย้ำว่าเอกสารที่คู่ความสามารถตกลงกันไม่ต้องทำคำแปลจะต้องไม่ใช่ พยานหลักฐาน ประเด็นหลักแห่งคดี หากเป็นเป็นประเด็นหลัก แห่งคดีจะต้องทำคำแปลจึงจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ตามกฎหมาย
ที่ท่านหัวหน้ายกตัวอย่างมามีความน่าสนใจมากเลยค่ะ แต่เนื่องด้วยเวลาของเรามีจำกัด จึงขอให้ท่านหัวหน้ากรุณายกอีกสักตัวอย่างหนึ่งของลักษณะพิเศษของกระบวนพิจารณาในศาลนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็มีเรื่องของการเสนอบันทึกถ้อยคำในการสืบพยานบุคคลในคดีแพ่ง ตามข้อกำหนด คดีทรัพย์สินทางปัญญาข้อ ยี่สิบเก้า กำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการที่ศาลอนุญาตให้คู่ความเสนอบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็น ของพยานฝ่ายโจทก์หรือจำเลยแทนการซักถามพยานต่อหน้าศาลทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ หากคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายมีคำขอและศาลเห็นควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม คู่ความที่ประสงค์จะเสนอบันทึกถ้อยคำ ดังกล่าวจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลก่อน วันสืบพยานให้ศาลพิจารณากำหนดระยะเวลาที่คู่ความจะต้องยื่นบันทึกถ้อยคำดังกล่าวต่อศาลและส่งสำเนาบันทึกถ้อยคำนั้นให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเจ็ดวันหรือสิบห้าวันหรือแล้วแต่ดุลพินิจของศาล คู่ความที่ยื่นบันทึกไม่อาจขอถอนบันทึกถ้อยคำนั้นได้และถือว่า บันทึกถ้อยคำดังกล่าวเป็นพยานหลักฐานในคดี หรือในกรณีที่คู่ความตกลงกันให้พยานมาศาลหรือคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งไม่ติดใจถามค้านพยานให้ศาลรับฟังบันทึกถ้อยคำดังกล่าวเป็นพยานหลักฐานในคดีได้การที่คู่ความจะเสนอบันทึกถ้อยคำแทนการซักถามพยานก่อให้เกิดประโยชน์แก่คู่ความแต่ละฝ่ายเป็นอย่างมากเพราะ คู่ความสามารถส่งบันทึก ข้อเท็จจริงหรือความเห็นของพยานได้อย่างละเอียด ซึ่งในคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศมักมีรายละเอียดข้อจริงและพยานเอกสารเป็นจำนวนมาก หรืออาจมีกรณีการอธิบายลักษณะของการทำงานของสิ่งประดิษฐ์ที่ซับซ้อน เช่นในคดีสิทธิบัตรเป็นต้น ศาลจึงไม่ต้องบันทึกคำพยานแบบองค์ความเหมือนกรณีทั่วไป ส่งผลให้กระบวนพิจารณาดำเนินไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังทำให้ศาลและคู่ความสามารถบริหารจัดการคดีให้เป็นไปตามกรอบ วันนัดที่กำหนดไว้ได้
เอาละค่ะ คุณผู้ฟังก็ได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับเขตอำนาจและลักษณะพิเศษของกระบวนพิจารณาในศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางอย่างเต็มอิ่ม ต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้ากรรักษาเป็นอย่างสูงที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ แล้วพบกับ COJ Podcast ศาลทรัพย์สินทางปัญญา IP and IT Mini-Bar กันใหม่ในตอนหน้า ซึ่งจะมีหัวข้ออะไรดีๆมาให้รับฟังกัน ก็ฝากติดตามและกด Subscribe COJ Channel ด้วยนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ